เฮลั่น เอวาทายาทหมื่นล้านโพสต์ข่าวดีลั่นไม่คิดว่าจะมีในชีวิต อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจมาสักระยะแล้วระหว่าง เอวา ปวรวรรณวีรภุชงค์ และเนทไมเมดเนท เราจะเห็นว่าทั้งคู่รักกันมากมีโมเมนต์น่ารักๆให้ได้ชมอยู่บ่อยครั้ง และช่วยกันทำงานจนยอดวิวแต่ละคอนเทนต์นั้นปังมากๆ กระทั่งล่าสุดสาวเอวาได้ขึ้นรับรางวัล สื่อออนไลน์ยอดเยี่ยมแห่งปี บนเวทีนาคราชอวอร์ดครั้งที่ 6 ประจำปี 2566 สาวเอวาได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @sunflower เผยความในใจบอกว่า หนูอยากขอบคุณชาวพระอาทิตย์ แฟนคลับของหนูทุกคนจริงๆที่อยู่ข้างๆกันมาตลอด และคอยแนะนำแต่สิ่งดีๆ แต่สำคัญที่สุดคือสละเวลาที่มีค่าของตัวเองมาดูช่องหนูไม่ว่าจะในแพลตฟอร์มไหนก็ตาม จริงๆอยากพูดจากใจเลยค่ะ เครื่องหมายตัวหนอนดอกจันอาจจะมีพูดผิดบ้างไม่ได้เขียนสคริปต์อะไรไว้เลยหนูก็จะพยายามเป็นตัวเอง เป็นความสดใสเป็นพลังบวกเป็นพลังแห่งการให้แบบนี้ต่อไป อยากจะเป็นสวนดอกไม้ที่ใครเดินผ่านต่อให้มีวันแย่ๆเห็นสวนของหนูแล้วได้รอยยิ้มกลับไป วันแรกรู้จักกันหนูเป็นยังไงวันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม ขอให้ทุกความฝันของทุกคนเป็นจริงเช่นกันนะคะ และวันหนึ่งรางวัลแด่คนช่างฝันจะเป็นของทุกคนแน่นอน และเราจะเบ่งบานอย่างสวยที่สุดในแบบของเราค่ะ รอเจอกันที่เนวาทัวร์เร็วๆนี้นะคะ เป็นที่แรกที่หนูจะได้เจอทุกคนจริงๆ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว I love you big much ชอชอเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนดอกจัน I love you big much ในขณะที่หนุ่มเนทโพสต์อินสตาแกรม @mimatenate บอกว่า ยินดีกับน้องเอวาด้วยนะครับกับรางวัล สื่อออนไลน์ยอดเยี่ยมที่ภูมิใจในตัวหนูมากๆ และรู้ว่าหนูทุ่มเทและตั้งใจมากขนาดไหน ดีใจมากๆที่วันนี้ได้ยืนข้างๆ และเห็นความสำเร็จของหนูและพี่ก็รู้ว่าในอนาคตจะมีอีกเยอะแน่นอน นี้แค่จุดเริ่มต้นพี่ก็จะอยู่ข้างๆหนูแบบนี้ตลอดไป